ผมจะมีทั้ง F มาแล้วก็ เพาะเองโตแล้วก็ดีด้วยนะครับเรื่องสำคัญก็คืออยู่ที่คุณภาพดินปลูกด้วยนะครับ ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของแสงครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพิ่มเพชรแคคตัสครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆครับ ไปชมการอัปเดตไม้เมล็ดของผมนะครับที่เพาะในฟาร์มว่ามีต้นอะไรบ้างและเขาเจริญเติบโตได้ดีแค่ไหนครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำการฉีดยากันราเพิ่มปุ๋ยเพิ่มยาเข้าไปครับเพื่อให้เขามีสารอาหารมีธาตุอาหารในการเจริญเติบโตได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาแกะก่อนว่าตอนนี้ไม้ของเราเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ มาดู ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ตัวนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ครับวันที่23เดือน8 63เป็นไม้เมล็ดที่เอฟมาจากน้องอาร์มนะครับเดี๋ยวดูดิ ว่าเขาเจริญเติบโตได้ดีแค่ไหน ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็มีจำนวนความเป็นด่างเยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะทำการรดน้ำใส่ปุ๋ยใหม่นี่ครับทุกคนเห็นไหม เห็นชัดไหม เขาเริ่มโตแล้ว มันจะมีทั้งโตช้าโตเร็วนะครับต่างกัน อยู่ที่คุณภาพดินด้วยครับ น้องเขาโตประมาณนี้ละ เห็นอันนี้เป็นไม้ที่ผมเพาะเมล็ดเองนะ multicolor ผสมกับ LB นะครับเพาะไว้วันที่4เดือน6 6 7 8 7 8 9 10เนี่ย4เดือนแล้วอันเนี้ยเป็นดินที่ผมปลูกแรกๆเลยผมก็มั่วๆเอานะครับยังไม่มีประสบการณ์ที่ดีพอ แต่น้องก็โตเหมือนกันนะแต่โตช้านิดนึง ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันหน้าไม้เลี้ยงไปก่อน โตเร็วโตช้าเลี้ยงไปก่อนครับเป็นประสบการณ์ที่ดีไป ตัวนี้ครับว้าวนี่โตเร็วอะ ตัวนี้เป็น Red Tiger นะครับ Red Tiger อันนี้จำได้ว่าเพื่อนตุ้ยให้มานะครับ ตุ้ยฮันเตอร์ไรเดอร์ให้มา เป็นเมล็ดที่เขาผสมแล้วเขาก็ให้มานะครับ โตไวมากนะ Red Tiger นี่ถือว่าโตไวมากดูดิ อันนี้ปลูกเมื่อ17เดือน8 63ใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆดูดิ การโตเท่ากับต้นเมื่อกี้เลยปลูกตั้ง4เดือน เรื่องสำคัญก็คืออยู่ที่คุณภาพดินปลูกด้วยนะครับ นี่อันนี้ดินปลูกที่ผมปรับแล้วปรับใช้เองแล้วในฟาร์มนะครับ ว่าโตแล้วก็ดีด้วยนะครับนี่เห็นไหม Red Tiger นะครับ อันนี้ F มาจากน้องอาร์มนะครับ มัน คือ เมล็ดที่ฟาร์มผมจะมีทั้ง F มาแล้วก็ เพาะเองนะครับผสมเองก็มีแต่นี้ F มาเพราะว่า บางอย่างเราไม่มีเราก็ F มาครับยิมโนด่าง mix นะครับ mix เมล็ดมา อันนี้เป็นของน้องอาร์มผมซื้อมา แตกดีมากเลยนะแตกโอ้โหละเอียดเลย เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนยากันลาให้น้องเขานะครับ ผมใช้เป็นถุงซิปอย่างเงี้ยนะครับมันจะง่ายดูแลง่ายดี อันนี้เป็นขนแกะอันนี้ ขนแกะครับ โตเร็วมากนะครับพวกแมมเนี่ยโตเร็วมากอันนี้เพาะไว้ที่ตั้งแต่วันที่26เดือน7เนี่ย อันนี้เป็นชูแมนที่ผมเก็บเมล็ดเอง ครับเป็นแมมชูแมนที่ผมเพาะเองนะฮะ เป็นมิฮโนของเพื่อนตุ้ยนั่นแหละให้มาเพราะ มันเยอะ ก็เลยให้มาผมก็เพาะเรียบร้อยแล้วนะครับ โตดีมากนะ อันนี้แมมขนแกะอีกพอตหนึ่งครับโตมากเลยอันนี้โตมากเลยดูดิ น่าจะใกล้จะจับแยกได้แล้วแหละดูดิ อันนี้เป็นไม้ที่เขาแถมมานะครับตอนที่ซื้อ ต้นมาแล้วเขาแถมเมล็ดมาให้เพาะเล่น เนี่ย ดูดิโห แตกดีมากเบียดกันแล้วครับตอนนี้เบียดกันมากเลยดูดิ ไม่เป็นไรให้เขาอยู่อย่างนี้สักระยะหนึ่งให้เขาแข็งแรงนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะแยกนะครับแข็งแรงนิดหนึ่งแยกเลย เนี่ย LB Hybrid ผสมกับ Multicolor เห็นไหม เสียบไว้ เมล็ดเขางอกดีครับดูดิโอ้โตก็มี เล็กก็มีโตก็มีเล็กก็มี ที่เล็กเนี่ยเขาเพิ่งแตกเพราะว่า ผมว่าปัจจัยหลักปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของแสงครับก่อนหน้านี้ผมไว้ในที่แบบไม่มีแสงในที่มีแสงลำไรแหละแต่ไม่เคยโดนแดดแดดเช้านี่ไม่โดนเลยนี่ผมเพิ่งย้ายออกมาอยู่ในตำแหน่งที่โดนแดดช่วงเช้านะครับเขาก็เลยงอกครับพวกเมล็ดที่ไม่งอกก็งอกขึ้นมานะทุกอย่างมันก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไป อันนี้เป็นเมล็ดที่ผมเครียดมาก ผมเอฟมานะตั้งแต่เดือน5นะเพาะตั้งแต่เดือน5ดูดิ เนื่องจากว่าไปวางในตำแหน่งที่ไม่โดนแดดเช้าแสงแดดไม่เพียงพอแสงไม่เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของมันนะ ไอชุดที่ต้นใหญ่ๆคือเขางอกตอนที่ผมวางไว้ในที่ที่ไม่โดนแดด แต่ชุดหลังเห็นไหม พอผมย้ายที่มาอยู่ในที่ที่มีแสงแดด ลำไรส่องถึงบ้างไม่ถึงบ้างเนี่ย เมล็ด เล็กๆเนี่ยเพิ่งงอกนะครับเมล็ดเล็กๆนี่เพิ่งงอกครับเพราะคุณภาพของเมล็ดเนี่ยมันน่า จะดีหมดแหละนะครับเราจะเอฟเจ้าไหนมามันน่าจะดีครับปัจจัยที่ทำให้งอกมันมีหลายปัจจัยมากนะครับ ต้องค่อยๆทดลองแล้วก็ค่อยๆ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นหนึ่งบทเรียนนะครับเป็นหนึ่งบทเรียนที่ผมได้รับ จากการเพาะเมล็ดนะครับก็คือเรื่องดินแล้วก็เรื่องแสงนะครับ สำคัญมากนะครับส่วนอย่างอื่นก็คือการลาเร่งรากทั่วไปปกติก็คือต้องใส่อยู่แล้ว เพื่อช่วยบำรุงต้นเดี๋ยวผมจะทำการผสมปุ๋ยนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ในการรดเมล็ดของเรานะครับ เริ่มต้นเลยครับผมจะใช้ยาแค่2ตัวนะครับก็คือยาเร่งราก B1 นะครับนี่ยาเร่งราก B1 ผมใช้ยาเร่งราก B1 ก่อนนะครับ ใช้อีกตัวนึงก็คือนี่จะใช้ ยาโปรเกรสนะครับช่วยในการกำจัดเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมาลองผสมดูครับอัตราส่วนก็คือเราจะต้องมีน้ำที่ผมใช้ก็คือน้ำ2 ลิตรนะครับ นี่ดูดขึ้นมาเลย6 ซีซี สลิงนี้ก็6 ซีซีพอดีนะครับผมก็จะดูดมาอันนี้ครับ6 ซีซีนะครับใส่ไปเลย ปืด ใส่ลงไป6 ซีซีต่อด้วยโปรเกสเขาบอกว่า1 ซีซีต่อน้ำ2 ลิตรพอดีเลย โปรเกส1 ซีซีนะครับ ใส่ไปเลยปื๊ดนะครับ เสร็จแล้วก็ผสมคนกันนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ แล้วก็สามารถนำไปฉีดได้เลยนะครับตอนนี้พ่นครับบนไม้เมล็ดของเราให้มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับรากด้วยครับ ผมก็จะเอามาใส่กระบอกฉีดนะครับแต่ผมจะทำการฉีดพ่นให้ดูนะครับเอาไม้ที่อยู่ในกระป๋องก่อนแล้วก็ เทน้ำในแก้วที่เราหล่อกระถางไว้ออก เททิ้งไปเลยนะครับเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ แล้วผมก็จะทำการใส่น้ำที่เราผสมปุ๋ยลงไปเมื่อกี้นะครับใส่ลงไปเลย ให้พอก้นกระถางมีน้ำเลี้ยงไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ทำการ นำ กระถางนะครับทำการนำกระถางที่มีไม้เมล็ดนะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการฉีดพ่นบนหน้ากระถาง1ครั้งนะครับเพื่อให้เมล็ดเขาได้รับสารอาหารนะครับเพื่อเจริญเติบโตต่อไปนะครับแล้วก็ทำการ ปิดฝาเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับวิธีที่ผมใช้ในการเพาะเมล็ดนะครับเป็นระบบปิดนะครับ ระบบปิดก็คือ ระบบเก็บความชื้นให้คงที่นะครับอยู่ในเนี้ยคืออากาศมันไม่สามารถออกมาได้แล้วก็ความชื้นไม่สามารถออกมาข้างนอกได้ก็คือปิด ทึบไปเลยนะครับแต่ว่าให้แสงเข้าได้อย่างเดียวนะครับโอเคนะครับนี่เสร็จแล้วหนึ่ง กระถางต่อไปกระถางนี้ครับ นี่ฮะ เอาไม้เมล็ดของเราออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เทน้ำที่ น้ำเก่าออกทิ้งเลย ครับเทน้ำเก่าออกทิ้ง เติมน้ำใหม่ลงไปให้พอดินในกระถางนี้ก็จะดูดเข้าไปครับทุกวัน เราแช่ไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็พ่นหนึ่งรอบนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ วิธีการเปลี่ยนน้ำในกระถางเพาะเมล็ดของผมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆครับที่MisterNokตั้งใจจะแบ่งปันให้ทุกท่านนะครับเอาไปปรับใช้เป็นเทคนิคนะครับจากฟาร์มเล็กๆนะครับเพิ่มเพชรแคคตัสของเรานะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในการเลี้ยงไม้คลิปต่อไปนะครับจะมีเทคนิคอะไรมาแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับความรู้ดีๆแบ่งปันให้ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้MisterNokลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย